สวัสดีครับ วันนี้ผมมีบริการดีๆจากทางสำนักหอสมุด มาแนะนำการให้บริการกันครับสำหรับเพื่อนๆที่เข้าใช้บริการที่สำนักหอสมุด แล้วเจอปัญหาที่ว่าค้นหาหนังสือไม่พบที่ชั้น แต่สถานะหนังสือก็บอกว่าหนังสืออยู่ที่ชั้น เอ๊ะ ถ้าเจอปัญหาแบบนี้จะทำอย่างไรดี
รวมรักสมัคร
ทางสำนักหอสมุดของเรามีบริการไว้คอยช่วยเหลือเพื่อนๆได้นะครับ
โอลานรักลานปันนี้ไซปาริชาติรวมใจที่รักใครผูกพัน รมปาริชาตินี้ดังนิมนต์ที่ดนเราทุกคน
สวัสดีครับมีอะไรพี่ช่วยไหมครับ
เออหาหนังสือไม่เจอค่ะ
ครับผมสำนักหอสมุดของเรานะครับ มีบริการไว้คอยช่วยเหลือเพื่อนๆได้นะครับ นั่นคือบริการเพื่อนช่วยหา โดยเพื่อนๆสามารถใช้บริการได้จากเจ้าพี่ๆเจ้าหน้าที่ที่จัดชั้นหนังสืออยู่ และกรอกแบบฟอร์มหนังสือเล่มที่เราต้องการ เพียงแค่นี้ พี่ๆก็จะช่วยเราค้นหาหนังสือเล่มที่เราต้องการให้เลยครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับผม
ชายกลุ่มจะออดปรึกษา
หากเพื่อนๆใช้บริการเพื่อนช่วยหาแล้วยังไม่พบหนังสือเล่มที่เราต้องการ ทางสำนักหอสมุดของเรายังมีอีกหนึ่งบริการไว้คอยช่วยเหลือเพื่อนๆได้นะครับ นั่นคือบริ